ครูพรรณี มณีนนท์ เกิดเมื่อวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2506 จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บางเขน ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 29 เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2530 ที่โรงเรียนบ้านซำบุญ ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2533 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านจุโวะ ตำบลบ้านเนิน อำเภอหล่มเก่า ปีพุทธศักราช 2536 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล ตำบลปากช่อง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการ 37 ปี คติประจำใจ พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้ ครูเพ็ญศิลป์ จันมา เกิดเมื่อวันที่ 8 เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2507 จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 เมื่อวันที่ 10 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2540 โรงเรียนบ้านหนองม่วงช่างพิมพ์ อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านห้วยกะโปะ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ปีพุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนบ้านห้วยระหง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ รวมเวลาอายุราชการ 27 ปี 8 เดือน 22 วัน คติประจำใจในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ครูประไพ ลี้สกุล เกิดเมื่อวันที่ 30 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2507 จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2530 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านนากั้ง อำเภอปากคาด จังหวัดหนองคาย วันที่ 16 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2533 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านไร่นางาม อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 26 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2541 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านใหม่วิทยา อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2561 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ จนถึงปัจจุบัน รวมเวลาอายุราชการ 37 ปี 1 เดือน คติประจำใจในการทำงาน ตั้งใจทำงาน และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ครูดาวใจชมกลาง เกิดเมื่อวันที่ 28 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2508 จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2529 ในตำแหน่งครู 2 ระดับ 2 โรงเรียนบ้านหนองดินดำ อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 1 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2531 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองดินดำ อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ วันที่ 1 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2534 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านซับสว่าง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 13 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2536 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 25 เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2554 ดำรงตำแหน่ง ครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหน้าศูนย์เครื่องมือกล จนถึงปัจจุบัน รวมเวลาอายุราชการ 38 ปี 10 เดือน คติในการทำงาน มุ่งมั่น ตั้งใจ ทำให้สำเร็จ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ก็ ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับ พี่เจี๊ยบ นะครับคุณครูพันนีมณีนนท์ นะครับแล้วก็พี่เฮีย คุณครูประภัยลีสกุลแล้วก็พี่น้อยนะครับคุณครูเพ็ญศิลป์จันมา แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ พี่ดาวนะครับครูดาวใจชมกลางนะครับ สามท่านแรกที่กล่าวมาก็คือผู้ที่จะเกษียณในปีพุทธศักราช 2567 นี้นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพี่ดาวใจก็ได้ขออนุญาตลาออกนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอวยพรนะครับ ที่พี่ จะได้เข้าสู่เส้นทาง 61 นะครับซึ่งก็วัยเกษียณ ถึงแม้ผมจะได้อยู่กับพวกพี่ๆ ในช่วงเวลาอันน้อยนิดแต่ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ที่ได้ร่วมงานกับพี่เจี๊ยบพี่เฮียพี่น้อยแล้วก็พี่ดาวนะครับ ซึ่ง ผมก็ ประทับใจนะครับในความเป็นห่วงเป็นใยโรงเรียนถึงแม้ว่า พวกพี่ๆทั้ง4คนเนี่ยจะ เข้าสู่วัยเกษียณแต่ก็ยังมีความเป็นห่วงโรงเรียนมีความเป็นห่วงน้องๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ อยากจะแจ้งพวกพี่ๆทั้ง4คนว่า พวกพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูแลพี่เพื่อนน้องตรงนี้ให้ดีแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็คงจะ ขอให้พวกพี่ๆทั้ง4คนจงมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีความสุขในการใช้ชีวิต หลังจากเส้นทางสายเกษียณตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั้ง4คนนะคะวันเวลาก็เดินทางมาถึง วันที่เราจะต้องพักผ่อนอยู่กับครอบครัวก็ขอให้เพื่อนๆทั้ง4คนนะคะพักผ่อนกับครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอแล้วปีหน้าเราจะตามไปนะคะพักผ่อนก่อนนะ
เพื่อนเฮียเพื่อนเจี๊ยบเพื่อนดาวเพื่อนน้อยพักผ่อนเยอะๆดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะ Love you my best friend
สวัสดีค่ะ ขอให้คุณครูผู้เกษียณทั้ง4ท่านจงมีความสุขในวันเกษียณสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอให้พี่ๆทั้งสี่ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ให้ได้สมดังปรารถนานะคะ โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ๆคะขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆนะคะรักเสมอค่ะบ๊ายบาย
ครับผมขอให้คุณครูทั้ง 4 ท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลังเกษียณอายุราชการนะครับผม
ครับ ขอให้คุณครูมีความสุขกับเส้นทางสายเกษียณนะครับ ขอให้คุณครูมีอายุยืนนานอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะครับ ขอบคุณครับ
พันนีมณีนนท์คุณครูเพ็ญศิลป์จันมา คุณครูประภัยลีสกุล และคุณครูดาวใจชุมกลางนะครับ ก็ถึงกันยามาทุกครั้งทุกปีนะครับ ขอให้ท่านนั้นได้พักผ่อน กับการชีวิต หลังเกษียณของท่านนะครับ เพราะว่าท่านรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน ในชุดสีกากีมานานพอแล้วจนมีผลงานลูกศิษย์ลูกหามากมาย และสุดท้ายนี้ในเดือนกันยายนนี้และต่อๆไปนะครับ ขอให้ท่านได้พักผ่อน ใช้ชีวิตให้มีความสุขหลังเกษียณนะครับ และขอให้ท่านทั้ง 4 ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เป็นที่ปรึกษาน้องๆ ต่อไปครับ ขอให้ทั้ง 4 ท่านมีความสุขครับ
ขอให้คุณครูมีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูผู้เกษียณที่น่ารักทั้ง 4 ท่าน
พวกเราสองคนมีอะไรอยากจะบอกค่ะ
หนูขอให้คุณครูนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณครูนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองเฮงๆ ปังๆ นะคะ
รักนะคะ
มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณนะคะ
เหมือนต่อมเลยค่ะ
ขอให้คุณครูทั้ง 4 ท่าน พักผ่อนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีครับ วันเวลาผ่านไปเร็วมาก ความผูกพันที่ผ่านมาจะเก็บไว้นินทายามคิดถึง
ขอให้คุณครูมีความสุขหลังเกษียณ พวกหนูจะคิดถึงนะคะ ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรงรักคุณครูนะคะ อย่าลืมมาหาพวกเรานะคะ บ๊ายบาย หนูรักครูนะคะ รักครูนะคะ
สุขสันต์วันเกษียณนะคะ รักนะคะ
ขอให้เฮงปังๆ ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ
ขอให้คุณครูมีความสุขมากๆ นะคะ
รักนะครับ พวกเรา ม.4 มีอะไรจะบอกคุณครูครับ พวกเรารักครูนะครับ
พวกเรา ม.5 มีอะไรจะบอกคุณครูค่ะ พวกเราจะคิดถึงคุณครูเสมอนะคะ
พวกเรา ม.6 มีอะไรอยากจะบอกคุณครูทั้งสี่ท่านค่ะ
รักนะ ขอ 4,000
Yeah. Break down, come on.
Hey, come on, Madonna.
Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my stroll.
Well, don't waste time. Give me a sign. Tell me how you wanna roll.
I want somebody to speed it up for me, then take it down slow. There's enough room for both.
Well, I can handle that. You just gotta show me where it's at.